นี่คือบุคคลที่สังคมกำลังติดตามหาตัว เขาคือใครหลังจากที่บุคคลนี้เดินเข้าไปในลิฟต์ของเสี่ยไพศาล เปิดภาพวงจรปิดในลิฟต์เสี่ยไพศาลเพื่อเอามาเทียบกันเลยเพราะเราไม่เคยเห็นเขาแบบหน้าเต็มๆแม้กระทั่งวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานสำคัญ
ค่ะ
นี่คือคนเดียวกันหรือไม่ ต้องบอกว่าวันนี้ก่อนจะนำเสนอตอนแรกเนี่ยภูรินัทชื่อเล่นว่าโฟเดี๋ยววันนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังประวัติจะอึ้งนะฮะน้องคนนี้เป็นคนมีชาติตระกูลรวย
ใช่
การศึกษาโทษนะฮะถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆโคตรจะเก่งเลย
อืม
มันจึงมีคำถามว่าเฮ้ยโฟสองแว่นโฟเองฆ่าเสี่ยไพศาลเพื่ออะไรครอบครัวเองก็รวย
อืม
มันมีอะไรมากไปกว่านั้นเหรอตามหมายจับที่ออกโดยศาล
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะภาพในลิฟต์เนี่ยเราไม่เคยเห็นโฉมหน้าเขาเต็มๆวันนี้ตอนที่โดนเรียกสอบปรากฏว่านี่คือโฉมหน้าเต็มๆของนายโฟภูรินัทขณะเดียวกันบุคคล
อืม
ที่ทุกคนกำลังสงสัยว่าจริงๆแล้วปมชนวนเหตุในการฆาตกรรมคืออะไรกันแน่ จะพบว่าวันนี้เองในการสอบปากคำคุณผู้ชมครับตำรวจเองเนี่ยเขาอนุญาตให้แม่ของคุณภูรินัทหรือโฟสองแว่น เข้าฟังการสอบปากคำด้วย
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันในการสอบปากคำในครั้งนี้ แน่นอนที่สุดภาพที่ถอดหน้ากากอนามัยออกเราจะสังเกตว่าวันนี้ตอนที่โฟโดนจับโฟใส่แว่นสายตาแต่ก็มีบางช่วงที่โฟถอดแว่นออกเลยเห็นโฉมหน้าจริงๆของเขาขณะที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้ตอนทำประวัติเข้าใจว่าจะต้องรับทราบข้อกล่าวหาสำคัญและนี่คือภาพที่น่าจะเห็นหน้าแบบถอดหมวก
ค่ะ
ถ้าเทียบกับวงจรปิดตอนเดินขึ้นลิฟต์แน่นอนที่สุดตำรวจต้องมีหลักฐานก่อนจะขอศาลออกหมายจับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นวันนี้จากสิ่งที่ทุกคนกำลังตามและสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นล่าสุดนี่คือโฉมหน้าทั้งหมดของบุคคลที่คนไทยสงสัย
ค่ะ
และภาพสำคัญต่อไปนี้เขาเปิดโอกาสให้แม่โฟเข้าไปหา
อืม
ดูวินาทีตอนแม่เจอกับลูกครับแม่เดินเข้าไปกอดลูก
ค่ะ
และดูเหมือนกับโฟเขานิ่งมากเพราะตั้งแต่วันนี้เขากลับไปถึงชุมพรคุณผู้ชมดูนาทีตอนแม่เข้าไปปลอบลูกนะฮะ
อืม
จริงเหรอ?